สวัสดีครับพบกับผมครับเซลเฟอร์ครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่จาก BenQ ZOWIE มานะครับ นั่นก็คือจอมอนิเตอร์ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ZOWIE Monitor eSport นะครับ XL สองห้าสี่หก เค นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ แล้วถูกพัฒนามาจากตัวก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นตัว สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เช่นเดียวกัน ตัวนี้ดีไซน์ใหม่หมดเลยครับ ต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวแล้วก็บางขึ้นเป็นอย่างมากครับ บอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน เอาละครับ วันนี้ไม่รอช้าครับ เรามา unboxing เจ้าจอ ZOWIE ตัวนี้กันดีกว่าครับ
สำหรับฟีเจอร์ต่างๆของ ZOWIE XL สองห้าสี่หก เค นั้น เรียกได้ว่าดีกว่าและลื่นกว่า Diag ปกติของ XL สองห้าสี่หก อยู่เยอะเลยครับ เนื่องจากมีระบบ Diag Plus รวมไปถึง Back Equalizer ครับ ที่ดีต่อการเล่นเกมต่างๆ รวมทั้งเกม FPS ที่สำคัญครับ Color Vibrance ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม รวมไปถึงฮาร์ดแวร์ครับในส่วนของ Footprint XL สองห้าสี่หก เค นั้นมีพื้นที่ที่เล็กกว่าครับทำให้สามารถมีพื้นที่ในการวาดเมาส์หรือวางแผ่นรองเมาส์ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
อ่ะเอาละครับสำหรับจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ XL สองห้าสี่หก เค นี่ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับของ BenQ นะ สวยงาม ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ ด้านข้างครับ ดูครับความบาง นี่ครับ นี่คือด้านข้างนะครับ สามารถวางตั้งได้เลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ นี่ครับ โค้งๆนะฮะ โค้งๆ โค้งๆ ด้านนี้นะครับ นี่ นี่คือดีไซน์ของมันนะฮะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราประกอบ ประกอบมันกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะ เอาละครับ หลังจากติดขาตั้งเสร็จนะฮะ ก็เอาตัวเนี้ยหมุนเข้าไปด้านล่างนะฮะ กับน็อตอันนี้ แล้วก็ขันมันให้เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ขาตั้งประกอบง่ายมากนะครับ มา ทีนี้เราก็จะเอาจอนะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ นี่ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะฮะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนช่วยประกอบด้วยจะดีมากนะครับผมนี่ แค่นี้ครับ เราเอาจอเนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ ใส่เข้าไป แค่นี้ ง่ายๆนะฮะ นิดเดียวนะครับผม แค่นี้เองครับ เจ้าจอตัวนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ ฟึบ นี่ครับ หมุนได้ครับ ฐานหมุนได้ ปรับระดับได้ นี่ครับ ปรับขึ้นลงนะครับผม บนล่างก็ปรับได้เช่นเดียวกัน หรือจะตั้งอย่างนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นี่ครับ เจ้าจอตัวใหม่ของ ZOWIE ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเฉียบๆนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นการ Unboxing คร่าวๆครับของเจ้าจอ ZOWIE ตัวนี้นะครับ มาด้วยระบบ สองร้อยสี่สิบ Hz เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ Diag Plus เหมือนเดิม ซึ่งช่วยในการเล่นให้ภาพเนี่ย smooth มากขึ้น แล้วก็จุดดำต่างๆ Black Equalizer อะไรเนี่ย ฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยจัดเต็มเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่สนใจจอตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างใต้ description นี้ได้ครับ และเร็วๆนี้ครับเราจะนำไปให้นักกีฬา พับจี ของเราครับ อย่างพี่เบนซ์ Just Moment เนี่ยรีวิวครับ ทดสอบจริงๆเลยกับการเล่นเกม พับจี ครับว่ามันช่วยขนาดไหนและดีไซน์ใหม่ของตัวนี้ครับ ส่งผลอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากครับ และพบกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ผมเซลเฟอร์ลาตัวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ